สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ ขอถือโอกาสนี้ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดปีก่อนนะคะแหมบรรยากาศปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ขนาดนี้ รื่นเริงเฮฮาปาจิงโกะกันนะคะ ไปตามห้างตามอะไรเปิดเพลงกันเรียกได้ว่าบรรยากาศมาเต็มนะคะ ดังนั้นนะคะวิวก็เลยคิดว่าเราควรจะถือโอกาสนี้ค่ะ มาคุยกันเรื่องตำนานเกี่ยวกับวันมหาสงกรานต์กันดีกว่า ว่าด้วยเรื่องนางสงกรานต์และที่มาอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววิวเคยเล่าไว้แล้วเมื่อหลายปีสุดๆก่อนเลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่แซ่บเท่าทุกวันนี้ไง แล้วที่สำคัญนะคะ ในตอนนั้นวิวไม่ได้ใส่แหล่งอ้างอิงไว้ ดังนั้นหลายๆคนที่จะไปตามอ่านเพิ่มเองก็ไม่สามารถอ่านเพิ่มได้ วันนี้วิวก็เลยอยากมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวันสงกรานต์ให้มันแซ่บขึ้นและที่สำคัญก็มีแหล่งอ้างอิงค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตเรื่องวันมหาสงกรานต์กันเนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้ครบทุกช่องทางนะคะ ถ้าติดตามครบแล้วก็พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของวันมหาสงกรานต์ที่วิวจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ มีที่มาจากจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าที่วัดโพเนี่ยเปรียบเสมือนแค่เปรียบเสมือนนะไม่ใช่นะ เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ที่จะมีจารึกเนี่ยแปะอยู่ตามตรงนู้นตรงนี้สลักเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นทั้งวรรณคดีเป็นทั้งตำราแพทย์เป็นทั้งอะไรต่างๆ รวมถึงหมวดหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีไทยนั่นเอง และแน่นอนว่าในหมวดประเพณีไทยนะคะ ก็มีการสลักเรื่องวันสงกรานต์ไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับวันมหาสงกรานต์เนี่ยนะคะ ถ้าใครอยากไปดูของจริงก็สลักอยู่ที่บริเวณพระมณฑปทิศเหนือนะคะ แต่วิวไม่ได้ไปยืนอ่านที่จารึกวัดโพนะคะ ที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้วิวเอามาจากหนังสือประชุมจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ เหมือนจะเกริ่นมายาวนานแล้วแต่ยังเข้าเรื่องไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยเขาก็อ้างอีกทีนึงนะคะ ว่าเรื่องที่เอามาจารึกนี้ไม่ได้คิดขึ้นเอง แต่เอามาจากพระบาลีฝ่ายรามัน แปลว่าเอามาจากพระมอญนั่นเองนะคะ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะเล่ากันเนี่ยมาจากที่ไหนเราเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ เรื่องราวของวันมหาสงกรานต์เนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นในยุคสมัยของภัทรกัปค่ะ ซึ่งเขาเล่าว่าในยุคสมัยนั้นนะคะ มีเศรษฐีอยู่คนนึงค่ะ ตั้งบ้านอยู่ใกล้ๆกับนักเลงสุรา ซึ่งปัญหาของเศรษฐีคนนี้นะคะ ไทยมากเหมือนกับนิทานเรื่องอื่นๆเลย คือเศรษฐีเนี่ยรวยมากแต่ไม่มีลูก ในขณะที่นักเลงสุรานะคะ บ้านอยู่ติดกัน มีลูกไปแล้วสองคน แล้วก็เป็นลูกที่แบบผิวพรรณดีอะไรดีไปหมดนะคะ ดังนั้นวันหนึ่งค่ะนักเลงก็เลยพาลูกสองคนเนี่ยนะคะ มาเยาะเย้ยเศรษฐีถึงบ้าน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะ แต่ก็ก็นักเลงอะเอาเป็นว่านักเลงก็ก็นักเลงอะนะ ก็มาเยาะเย้ยเศรษฐีถึงบ้านนะคะ ประมาณว่าวายเศรษฐี ชีวิตฉันเนี่ยทั้งน่าสงสารเหลือเกิน ฝั่งเศรษฐีนะคะ ก็งงค่ะ เศรษฐีก็แบบชีวิตฉันน่าสงสารยังไง ชีวิตฉันก็เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองร่ำรวย ในขณะที่แกเนี่ยเป็นแค่นักเลง ไหนว่ามาซิเกิดอะไรขึ้น นักเลงนะคะ ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบไปว่าแหมท่านเศรษฐีมีเงินแล้วยังไงล่ะ มีเงินแล้วก็เท่านั้นเดี๋ยวท่านตายไปท่านก็เอาไปไม่ได้ ทรัพย์สินเงินทองก็จะตกเป็นของกลางในขณะที่เราเนี่ยแม้ว่าเราจะเงินน้อยกว่าแต่เรามีลูกถึงสองคนแล้วดูลูกของเราสิช่างเป็นลูกซึ่งงดงามเหลือเกินนะก็คติความเชื่อของสมัยโบราณนะคะสมัยแบบอินโดงอินเดียอะไรอย่างนี้คือการไม่มีลูกเป็นบาปว่าอย่างนั้นเถอะค่ะดังนั้นนะคะเศรษฐีโดนนักเลงเยาะเย้ยไปเศรษฐีเจ็บใจมากเศรษฐีรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องมีลูกทำยังไงดีฉันถึงจะมีลูกนะคิดว่าอยากมีลูกทำยังไงคะตามนิทานตำนานปกติไม่ยากเลยอยากมีลูกก็ต้องขอลูกใช่ไหมคะดังนั้นเศรษฐีก็เลยจัดการทำบุญทำทานทำกุศลค่ะทำพิธีขอลูกซึ่งเศรษฐีเนี่ยนะคะก็ทำพิธีขอลูกอยู่กับพระอาทิตย์กับพระจันทร์ขอไปขอมาเป็นระยะเวลายาวนานถึงสามปีด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าขออยู่นานมากแต่เศรษฐีก็ยังไม่มีลูกสักทีนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะเป็นช่วงเวลาที่ราศีกำลังเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากราศีมีนเป็นราศีเมษเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์โลกเนี่ยสมมุติกันไว้ว่าเอาละช่วงนี้ฉันจะถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์เราจะเฉลิมฉลองการเปลี่ยนราศีกันเศรษฐีนะคะก็ได้โอกาสก็เลยอาศัยจังหวะนี้ค่ะไปทำบุญเพื่อขอลูกโดยที่เดินทางไปที่ต้นไทรแห่งหนึ่งนะคะเป็นต้นไทรที่เป็นที่อยู่ของเหล่านกมากมายมีนกนะคะเต็มต้นไปหมดเลยค่ะเศรษฐีก็เลยไปตั้งโต๊ะบูชาอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เอาข้าวสารมาค่ะล้างน้ำถึงเจ็ดครั้งเรียกได้ว่าล้างจนเป็นข้าวสารบริสุทธิ์เลยแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนคงรู้สึกว่าแบบเป็นข้าวบริสุทธิ์แต่ถ้าเป็นสมัยนี้คงแบบแม่เศรษฐีล้างเอาสารอาหารออกไปกับน้ำล้างข้าวหมดแล้วนะนะเศรษฐีนะคะก็เอาข้าวที่ล้างสะอาดนั้นแล้วเนี่ยเอามาหุงให้สุกแล้วก็เอาของดีๆต่างๆนะคะบูชาพระไทรค่ะซึ่งเป็นรุกขเทวดารุกขะแปลว่าต้นไม้นะนะก็คือบูชาเทวดาประจำต้นไทรนั่นเองก็บูชาไปบูชามาต่างๆนานาขอลูกกับพระไทรค่ะพระไทรเห็นเศรษฐีมาขอลูกเนี่ยนะก็รู้สึกสงสารรู้สึกว่าแบบเออก็บูชาเราดีนะเราควรจะให้ลูกเขาแต่เราเนี่ยไม่ได้มีอำนาจขนาดจะให้ลูกเขาได้ดังนั้นนะคะพระไทรก็เลยเหาะขึ้นจากต้นไทรค่ะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปหาพระอินทร์แล้วก็บอกพระอินทร์ว่าพระอินทร์มีเศรษฐีคนนึงนะเขาอยากมีลูกมากแล้วเขามาขอลูกกับเราช่วยให้ลูกเขาเถอะนะไปขอคนที่มีอำนาจมากกว่าให้นะคะเรียกได้ว่าคราวนี้ขอถูกคนค่ะดังนั้นนะคะพระอินทร์ก็เห็นใจเศรษฐีก็เลยให้ธรรมบาลเทพบุตรนะคะลงมาเกิดเป็นลูกเศรษฐีซึ่งธรรมบาลเทพบุตรธรรมะก็คือธรรมะนะนะส่วนบาลแปลว่าผู้รักษานะคะธรรมบาลแปลว่าผู้รักษาธรรมประมาณนั้นเลยธรรมบาลเทพบุตรนะคะก็เลยจุติซึ่งแปลว่าตายจากสวรรค์นะคะลงมาเกิดในท้องของเมียเศรษฐีค่ะซึ่งแน่นอนว่าก็ปกตินะคะครบถ้วนทศมาสสิบเดือนเนี่ยลูกเศรษฐีเนี่ยก็คลอดออกมาค่ะแม่ก็ตั้งชื่อว่าธรรมบาลคือนิดนึงนะคะในพวกนิทานไทยอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ลงมาเกิดแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามันลงมาเกิดหลายชาติเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆมันก็จะงงแล้วก็สับสนนะนะก็จะจำไม่ได้ว่าใครลงมาเกิดเป็นอะไรเขาก็เลยชอบใช้ชื่อเดิมแหละช่างมันเถอะนะอย่าไปซีเรียสมากนิทานนิทานนะจ๊ะธรรมบาลเนี่ยนะคะหลังจากที่ลงมาเกิดแล้วก็เป็นลูกที่ดีของเศรษฐีมาเรื่อยๆค่ะก็เฉลียวฉลาดอะไรต่างๆจนกระทั่งอายุได้เจ็ดขวบนะคะธรรมบาลกุมารเนี่ยก็ฉลาดถึงขนาดที่ว่าเป็นคนคอยบอกมงคลต่างๆให้กับคนในโลกคือมงคลนี่ก็เป็นประมาณว่าแบบทำแบบนี้แล้วดีทำแบบนี้แล้วเป็นมงคลประมาณนั้นเช่นมีคนเดินมาถามว่าอ๋อฉันจะตั้งโต๊ะตรงไหน ดีให้มันเป็นมงคลกับชีวิตธรรมบาลกุมารก็จะแบบอยู่ตรงนั้นสิตรงนี้สิฉันจะปฏิบัติตนยังไงดีให้เป็นมงคลกับชีวิตอ๋ออย่าคบคนพาลนะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลทำนองนั้นนะคะธรรมบาลกุมารที่อายุเจ็ดขวบนะคะก็มีหน้าที่อย่างนี้ก็มีคนมาปรึกษาเรื่องมงคลต่างๆมากมายค่ะปัญหาจะไม่เกิดเลยถ้าตอนนั้นมนุษย์โลกไม่ได้นับถืออย่างอื่นอยู่ตอนนั้นนะคะมนุษย์โลกกำลังนับถือพรหมอยู่ทั้งหมดสองพรหมด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือท้าวมหาพรหมนะนะและสองคือกบิลพรหมองค์หนึ่งก็คือเป็นพรหมองค์เล็กๆลงมาองค์หนึ่งนะคะมนุษย์โลกเนี่ยเดิมทีก็บูชาพรหมทั้งสององค์นี้ค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งก็แบบมีคนที่ใกล้ชิดประชาชนกว่าไงคือถ้าจะไปบูชาพรหมก็ต้องไปที่ภูเขาที่อยู่ของพระพรหมอะไรต่างๆแต่ธรรมบาลกุมารเป็นคนไงอยู่ตรงนั้นแหละคือพ่อแม่สร้างปราสาทให้อยู่ริมต้นไทรต้นเดิมนะคะที่ไปขอลูกไว้ก็ใครจะมีอะไรจะไปขอธรรมบาลก็ไปที่ต้นไทรง่ายง่ายมากนะคะดังนั้นคนก็เลยไปหาธรรมบาลกุมารกันหมดเลยร้อนถึงกบิลพรหมค่ะรู้สึกว่าแบบว่าไม่ได้การละนะทุกคนไม่เคารพฉันแล้วทุกคนไปเคารพธรรมบาลกุมารหมดเลยฉันจะต้องลงมาท้าประลองกับมันหน่อยสิคือเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ต้องมาดูกันให้ได้ว่าใครเป็นใหญ่กว่าดังนั้นนะคะกบิลพรหมค่ะก็เลยเหาะลงมานะคะมาหาธรรมบาลกุมารแล้วก็มาถึงก็ท้าสู้เลยประมาณว่าธรรมบาลกุมารข้าจะถามปัญหาเจ้าหนึ่งข้อเจ้ารู้เรื่องมงคลดีมากนะใช่ไหมได้ข้าจะถามเจ้าว่าด้วยเรื่องความมงคลคำถามของข้ามีอยู่ทั้งหมดสามคำถามด้วยกันอยู่ในหนึ่งข้อเนี่ยนะคือเรื่องราศีตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหนตอนกลางวันราศีอยู่ที่ไหนและตอนเย็นราศีอยู่ที่ไหนถ้าเจ้าตอบได้นะข้าจะยอมตัดหัวข้าเป็นเครื่องบูชากับเจ้าเลยแต่ถ้าเจ้าตอบไม่ได้ข้าขอตัดหัวเจ้ามาบูชาข้าแทนแล้วกันซึ่งธรรมบาลกุมารนะคะได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจมากธรรมบาลกุมารแบบโอ้ขอยื้อเวลาก่อนธรรมบาลกุมารนะคะก็เลยยื้อเวลากับกบิลพรหมค่ะบอกว่าข้าขอเวลาตอบคำถามนี้ทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกันแล้วกันนะซึ่งกบิลพรหมก็ตกลงนะคะแล้วก็เหาะกลับที่อยู่ไปค่ะฝั่งธรรมบาลกุมารกบิลพรหมกลับไปก่ายหน้าผากเลยแบบใครจะไปรู้ว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหนกลางวันอยู่ที่ไหนเย็นอยู่ที่ไหนคือข้าก็เคยแต่เรียนหนังสือมาว่าราศีนี่มันแปลว่าเดือนอะไรแบบราศีมีนราศีเมษเดือนเปลี่ยนราศีก็เปลี่ยนดาวเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแล้วตอนเช้ากลางวันเย็นราศีมันจะต่างกันได้ไงเดือนนึงก็ต้องราศีเดียวกันสิธรรมบาลกุมารนะคะคิดอย่างนั้นอยู่ทั้งหมดหกวันค่ะจนถึงวันที่เจ็ดธรรมบาลกุมารแบบไม่ได้แล้วฉันตายแน่ฉันต้องตายแน่ๆเลยทำยังไงดีธรรมบาลกุมารก็เลยคิดว่าจะหนีธรรมบาลกุมารนะคะก็เลยหนีจากปราสาทของตัวเองค่ะออกไปออกไปออกไปไปจนถึงต้นตาลคู่หนึ่งนะคะไปถึงก็ไปนอนกระดิกเท้าใต้ต้นตาลนอนก่ายหน้าผากคิดไม่ออกปรากฏว่าธรรมบาลกุมารค่ะมีความสามารถพิเศษอยู่อีกข้อหนึ่งจำได้ใช่ไหมคะว่าต้นไทรที่เศรษฐีไปขอธรรมบาลกุมารมาเป็นลูกเนี่ยเป็นต้นไทรที่มีนกอยู่เต็มไปหมดดังนั้นตั้งแต่เด็กจนโตค่ะธรรมบาลกุมารฟังภาษานกออกนะคะสามารถฟังนกทุกชนิดคุยกันรู้เรื่องบังเอิญว่าตรงที่ธรรมบาลกุมารไปนอนเนี่ยนะคะมีนกอินทรีสองผัวเมียค่ะกำลังคุยกันอยู่สองตัวนี้นะคะเขาก็คุยกันประมาณว่าพี่จ๋าฉันหิวจังเลยพรุ่งนี้เราไปหากินที่ไหนกันดีจ้าพี่จ๋า ฝั่งนกตัวผู้นะคะก็ตอบประมาณว่าโอ๊ยจะไปยากอะไรรู้ไหมว่าเขาลือกันให้แซ่บว่าตอนนี้ธรรมบาลกุมารกับกบิลพรหมเนี่ยมีการประลองกันแล้วธรรมบาลกุมารนะตอบไม่ได้หรอกคำถามของกบิลพรหมมันยากสำหรับมนุษย์เนี่ยตอบไม่ได้นะธรรมบาลกุมารก็โดนตัดหัวตัดหัวเสร็จเขาก็ทิ้งตัวไว้แล้วก็ไปกินตัวธรรมบาลกุมารไงได้กินเนื้อมนุษย์แล้วหวานอร่อยแน่นอนจะเมียจ๋าฝั่งเมียนะคะก็มีการจ้อต่อประมาณว่าโอ๊ยพี่จ๋าแล้วเขาท้าประลองอะไรกันหรอน้องอยากรู้จังเลยฝั่งผัวก็ยังมีโอ้โอ้โอ้เขาท้าประลองตอบคำถามกันว่าราศีอยู่ที่ไหนเนี่ยจริงๆนะธรรมบาลกุมารมันก็โง่เนาะตอบไม่ยากเลยตอนเช้าเนี่ยคนเราล้างหน้าราศีก็ต้องอยู่ที่หน้าตอนกลางวันคนเราเนี่ยเอาน้ำมาประพรมตัวให้เย็นราศีก็ต้องอยู่ที่ตัวส่วนตอนเย็นเนี่ยนะคนเราล้างเท้าก่อนนอนราศีก็ต้องอยู่ที่เท้าสิจ้าเมียจ๋าธรรมบาลกุมารนี่โง่จริงๆเลยเนาะตอบแค่นี้ก็ไม่ได้ว่าแล้วนะคะสองผัวเมียก็จ้อกันไปจ้อกันมาค่ะโดยที่ไม่รู้เลยว่าหนึ่งธรรมบาลกุมารนอนฟังอยู่ด้านล่างและสองธรรมบาลกุมารฟังภาษานกรู้เรื่องอยู่ดีๆเหมือนมีคนมาเฉลยข้อสอบให้ฟังแบบนี้นะคะธรรมบาลกุมารก็แบบอ้าชิลลอกคำตอบเลยแล้วกันนะคะดังนั้นวันรุ่งขึ้นค่ะพอนัดกับกบิลพรหมธรรมบาลกุมารก็เลยตอบคำถามตามที่นกบอกเป๊ะโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่านกมันอาจจะตอบผิดก็ได้แต่ว่าก็ไม่มีคำตอบอื่นแล้วไงดังนั้นนะคะธรรมบาลกุมารพอตอบออกไปค่ะปรากฏว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับดังนั้นนะคะกบิลพรหมก็เลยแพ้ไปซะอย่างนั้นกบิลพรหมก็บอกว่าอ่ะได้แพ้ก็เป็นแพ้เราเป็นลูกผู้ชายพอถ้าเราพนันแล้วเสียเราก็ต้องทำตามนั้นดังนั้นนะคะกบิลพรหมก็เลยเรียกลูกสาวของตัวเองค่ะทั้งเจ็ดคนด้วยกันเนี่ยเหาะลงมานะคะซึ่งตามจารึกเนี่ยนะคะก็บอกไว้ว่าลูกสาวของท้าวกบิลพรหมเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของพระอินทร์เนี่ยนะคะบอกว่าให้เหาะลงมาจ้าทั้งหมดเจ็ดองค์หลังจากที่เรียกลูกสาวมาเสร็จเรียบร้อยค่ะกบิลพรหมก็จัดการสั่งเสียลูกสาวเป็นอย่างดีนะคะว่าแบบว่าอ๋อพ่อไปพนันมาลูกแล้วพ่อไม่ได้พนันด้วยทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรเลยแต่พ่อพนันด้วยหัวของพ่อเองเย่เพราะฉะนั้นพ่อจะตายแล้วนะจ๊ะลูกจ๋าคือลูกสาวก็คงช็อกนะแต่ว่าพ่อก็สั่งไว้อีกบอกว่าหัวของพ่อนี่นะถ้าหลุดออกจากร่างแล้วถ้าตกลงไปที่ทะเลทะเลจะแห้งเหือดไปหมดเลยชาวโลกจะเดือดร้อนหัวของพ่อถ้าตกลงไปในแผ่นดินแผ่นดินจะแห้งแล้งไฟจะไหม้โลกอะไรต่างๆดังนั้นหัวของพ่อตกพื้นก็ไม่ได้ตกน้ำก็ไม่ได้ลูกจ๋าวิธีแก้ก็คือลูกเอาพานมานะแล้วพ่อตัดหัวตัวเองแล้วลูกก็เอาพานเนี่ยรองหัวพ่อเอาไว้แล้วกันนะจ๊ะซึ่งก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมพานถึงรอดคือตกแผ่นดินไม่ได้ตกน้ำไม่ได้แล้วพานมันพานทำด้วยอะไรเนี่ยอะดาเมนเทียมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอย่างไรก็ตามค่ะลูกๆก็ฟังพ่อนะคะแล้วนางทุงสะซึ่งเป็นลูกคนโตเนี่ยก็หยิบพานขึ้นมากบิลพรหมก็ตัดหัวตัวเองค่ะแล้วลูกสาวก็เอาพานไปรองรับหัวพ่อค่ะหลังจากนั้นก็เอาพานเนี้ยเหาะวนรอบเขาพระสุเมรุเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อบูชาหัวของพ่อหลังจากนั้นก็เอาพานอันนี้ไปประดิษฐานไว้ในถ้ำที่บริเวณเขาพระสุเมรุค่ะเพื่อเป็นการสักการะบูชา แล้วทุกๆปีนะคะในช่วงวันมหาสงกรานต์เนี่ยเหล่าลูกสาวของท้าวกบิลพรหมก็จะผลัดกันนะคะเอาหัวของพ่อออกมาเหาะวนรอบภูเขาเพื่อเป็นการบูชาอย่างนี้ทุกปีทุกปีไปค่ะแล้วแต่ว่าปีไหนวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอะไรค่ะเพราะว่าลูกสาวทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็จะเป็นนางสงกรานต์ประจำวันต่างๆนะคะองค์นี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธไล่เรียงไปค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับวันมหาสงกรานต์นะคะเป็นยังไงกันบ้างเหมือนกับที่เคยได้ยินได้ฟังกันมาไหมหรือว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะคะใครเคยได้ยินได้ฟังแบบไหนมาลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปฉลองวันสงกรานต์ก่อนนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้อะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่างที่วิวพูดประจำนะคะตำนานนิทานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีหลากหลายเวอร์ชันนะคะอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินได้ฟังมาไม่ใช่ว่าตำนานเวอร์ชันนี้ผิดหรือเวอร์ชันนั้นผิดเราจะไม่ตัดสินกันว่าเวอร์ชันไหนผิดนะคะแต่เราจะมาคุยกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงมีหลายเวอร์ชันและแต่ละเวอร์ชันแตกต่างกันยังไงเพราะอะไรใครเป็นคนเล่าค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ